สวัสดีครับผมนิกจาก Channel Nick Tanakrit นะครับ เราไม่ได้เจอกันมาสักพักหนึ่งนะฮะ มีหลายคนสอบถามผมเข้ามาว่า ผมหายไปไหนมา ก็ถ้าจะให้ตอบจริงๆก็คือติดภารกิจงานนั่นเองฮะ ยุ่งมาก ยุ่งมากจนเวลา ไม่มีเลยครับ ก็เลยไม่ได้มีโอกาสมาทำคลิปทักทายกันเลย แต่ตอนนี้ทุกอย่างมันเริ่มซามาแล้วครับ ก็เลย มาทำคลิปทักทายกันหน่อยอะไรฮะ หลังจากนี้ก็คงทำต่อเรื่อยๆครับ เพราะว่าตอนนี้เริ่มซาแล้วนะครับ ถ้าหายไปไม่ต้องห่วงครับ ไม่มีอะไรฮะ ติดงานนั่นเองครับ ในคลิปนี้มีคน บอกผมว่าหลายคนว่าเฮ้ย ซีซั่น2แล้วนะ อยากให้ทำเป็นสรุปให้หน่อยว่าในซีซั่น2ซีซั่นใหม่เนี่ยมีอะไรใหม่ๆเข้ามาบ้าง ก็เลยโอเค เดี๋ยว ลองมาทำคลิป สรุปให้ละกันนะคร่าวๆเนอะว่าในซีซั่น2มีอะไรใหม่บ้างนะครับ ก็เริ่มกันเลยจากตอนนี้ผมอยู่ในบ้านใช่ไหมฮะ มีธีมใหม่เข้ามาครับ นั่นก็คือ สนามนักดาบนะฮะ สวยมากนะ ผมเห็นหลายคนก็ไปจัดกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ผมเองตอนแรกอยากได้สระว่ายน้ำน้องเป็ดอะแล้วก็สระว่ายน้ำอื่นยังไม่ได้เลยอะ ธีมนักดาบมาอีกแล้ว ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวคง เอา ธีมชายหาดให้นั่นก่อนละกัน ผมอยากได้2อย่างนี้ไงฮะ ก็มีพวกนี้เนอะ ในเมื่อสนามนักดาบเนี่ยก็เป็นธีมสไตล์จีนนะ หลังจากนี้ก็จะมี ที่มาใหม่อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นตัวละครใหม่ฮะ เท่าที่เห็นเห็นไหมครับว่าผมมีตัวละครใหม่ขึ้นมา1ตัวนะครับ ตัวนี้ชื่อว่า Lunaris นะครับ เดี๋ยวนะฮะ นี่นะครับ นักแข่ง นี่นะครับ ชื่อว่า Lunaris นะฮะ เป็นผู้หญิงนะฮะ น่ารักมากนะครับ สวยมากเลยนะฮะ ตัวนั้นน่ารักมาก ตอนนี้วิธีการได้มันมา ผมจะมาบอกว่าได้มาอย่างไงนะครับ ก็เข้าไปที่ มันเป็น รางวัลของหมวดจัดอันดับก็คือเล่นแรงนั่นเองนะฮะ เนี่ยครับ รางวัลเลื่อนขั้น เริ่มจากคนที่อยู่ระดับ Silver นะครับ Silver 3 เลยนะฮะ แล้วก็เข้าเส้นชัยตามจำนวนครั้งที่เขากำหนดมาว่าเข้ากี่ครั้ง พอได้ครบปุ๊บก็จะได้ ขั้นแรก 7 วัน อย่างนี้เนอะนะครับ ไล่มาเรื่อยๆฮะ จนถึงระดับ Master V นี่เองนะครับ ถ้าเกิดถึงระดับ Master V แล้วเนี่ย Master 5 นั่นเอง แล้วเล่นครบกำหนดเนี่ย 30 ครั้งก็จะได้ถาวรมาแบบนี้นะฮะ อีกตัวหนึ่งในเมื่อมีผู้หญิงแล้วก็ต้องมีผู้ชายถูกไหมฮะ แต่ผู้ชายเนี่ยจะได้มา ไม่ง่ายเหมือนแบบนี้นะ ไม่ง่ายเหมือนอย่างนี้ ก็คือมันจะอยู่ในส่วนของ เปิดสุ่มเหมือนน้องไดโน่ครับ ในไดโน่แล้วก็ไดโน่อีเทนแล้วก็เป็นคิตเทนดิสนั่นเองนะฮะ ก็คือนี่ครับ ชื่อว่า Solaris นะฮะ ตัวนี้นะครับ ผมยังไม่ได้เลย แต่หลายๆคนบอกว่า เฮ้ย เขาได้ละ เปิดแค่2ทีเองก็ได้แล้ว พูดเลยว่าโชคดีมาก ผมไม่เคยมีโชคอะไรแบบนั้นเลยนะฮะ อยากได้มากเหมือนกัน ตัวเขาอยากได้ให้ครบประมาณนั้นนะฮะ เดี๋ยวนะ ยังไม่ขึ้นในนี้เนอะ ยังไม่ขึ้นในนี้นะครับ Solaris ไม่ได้ขึ้นมาอยู่ในนี้นะฮะ ก็ต้องไปเปิดหาก่อนนะ แต่ว่าหลายๆคนก็ได้ไปแล้ว ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ นอกจากนี้เรามาดูต่อนะครับ มีรถใหม่เข้ามาครับเราเข้ามาดูที่โรงรถกัน เรามาดูกันดีกว่า คันใหม่ๆเข้ามาเนี่ย ก็จะมีทั้งตัวแบบเล่น speed แล้วก็ item นะฮะ มาจากคันแรกนี่เลยนะครับ Atlas นะครับ คันนี้เป็นรถระดับตำนาน หรือว่า Legend นั่นเองนะฮะ จะเข้ามาในวันที่ 24 กรกฎาคมนี้ วันนี้เป็นวันที่ 22 ก็อีก 2 วัน มะรืนนี้เอง วันกว่าๆ วิธีการได้มาก็อยู่ในร้านค้าเวลาเนอะ เหมือนกับ Pink Cotton แล้วก็ตัว Saber Red นั่นเองนะฮะ ก็ไปเปิดหากันเนอะ รับรองได้ว่าพูดตรงไม่ถูกหรอก แพงแน่นอนนะฮะ คันต่อไป เรามาดูคันต่อไป ดูคันต่อไปเดี๋ยวนะครับ คันนี้ครับ Justice นะฮะ คันนี้ได้มาจากการแลกเข็มกลัดที่ระลึก เหมือนกับตัว Unicorn Chariot นั่นเองนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันหน่อย เข้าร้านค้านะครับ แล้วก็เข้ามาที่แรก ข้างบนนี้นะฮะ มาที่เข็มกลัดที่ระลึกนะฮะ เห็นไหมครับว่า Unicorn Chariot ก็จะใช้ 400 เข็มกลัด ส่วน Justice นี่ก็ 400 เหมือนกัน ทั้ง 2 คันเนี่ยเป็นรถไอเทมทั้งคู่เนอะ เป็นรถสายไอเทมทั้งคู่เลย หลายๆคนบอกว่า Unicorn Chariot เนี่ยมันมุ้งมิ้งอ่ะ มันไม่ค่อยไม่อยากได้ Justice ดูเท่นะฮะ ตอนแรกผมเห็นแล้วก็แบบ เฮ้ย มันเป็นสาย speed หรือเปล่า แต่ไม่ใช่นะครับ อันนี้คุณสมบัติของมันเนอะ เร่งความเร็วทันทีเพื่อหลบระเบิดน้ำและแมลงน้ำอันนี้ทั่วไปเนอะ ทุกๆคันก็หลายๆคันก็มีอยู่นะฮะ มีโอกาสสูงที่จะได้รับไนตรัสเมื่อถูกโจมตีโดยน้ำหรือแมลงน้ำ มีโอกาสอัปเกรดไนตรัสเป็นโล่พิเศษในการแข่งขันไอเทม ก็ประมาณนี้ ใครอยากได้ก็จัดไป แล้วก็มีอีกคันหนึ่งใช้ในการใช้ตัวเหรียญเนี่ย เหรียญเข็มกลัดที่ระลึกเนี่ยแลกเหมือนกัน แต่ใช้แค่ 180 เหรียญเองก็คือเจ้า Golden Road Hog น้องหมูนะฮะ ดูแล้วเหมือนจีน เข้ามาสไตล์ทีมจีนเลยนะครับ คันนี้ ก็น่ารักนะ น่ารัก แต่เป็นรถความเร็วนะฮะ คันนี้ไม่ใช่สาย speed จริงๆมันควรจะกลับกันนะ Justice น่าจะไปอยู่ความเร็ว ส่วนเจ้า Golden Road Hog เนี่ย น่าจะมาอยู่สาย speed นะฮะ ดู status ก็โอเคแหละ กลางๆ ไม่ได้ถึงว่าสูงมาก แต่ก็ยังว่าครับ เวลาลงสนามจริงต่อให้ status เป็นเรื่องรองไปเลยฮะ ฝีมือเป็นเรื่องหลักนะครับ ใครเจอผมแล้วผมแพ้อย่าคิดเยอะนะครับ เพราะว่าผมบอกแล้วว่าผมไม่ได้เก่งนะ ผมเล่นสนุกๆครับ นะเรามาดูคันต่อไปก่อน โอเค คันต่อไปก็จะมีเจ้า Spectre Spectre นี่มายังไงเดี๋ยว Spectre เนี่ยจำเจ้ารถทองได้ไหมฮะ ในซีซั่นก่อนเนี่ย ซื้อบัตรผ่านปุ๊บ แล้วก็สะสมเลเวลให้ถึงเลเวล 120 ก็จะได้รถทองถาวร คันนี้เหมือนกันครับ สะสมให้ครบ 120 เลเวล ก็จะได้เจ้า Spectre คันนี้มาครอบครองแบบถาวรเลยนะ นี่นะฮะ นี่นะฮะ บัตรผ่านนะ แต่ตอนนี้บัตรผ่านยังไม่มานะ เดี๋ยวดูซิมาหรือยังเนี่ย รางวัล นี่ผู้เล่น Deluxe นะสิทธิพรีเมียม V8 Batteries โอเค ยังไม่มาเนอะยังไม่มาครับ ก็บัตรผ่านยังไม่มาเลย นะฮะยังไม่มานะฮะนอกจากบัตรผ่านยังไม่มาแล้ว quest ท้าทายก็ยังไม่มาเหมือนกัน ก็แน่นอนแหละ เพราะมันมาพร้อมบัตรผ่านถูกปะมันก็ยังไม่มานะฮะเรามาดูต่อคันต่อไป เซเบอร์โอ้คันนี้ได้มาง่ายมาก วิธีการได้มา มาที่ร้านค้านะฮะ จากนั้นกดไปที่ items ตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะว่ามันมีเขียนว่า pack saber ของผมเนี่ยเป็นผู้เล่น Deluxe มั้งมันก็เลยได้ลดราคาฮะลดราคา 50% ราคาเต็มมัน 1,300 แบตเตอรี่นะครับผมเหลือ 650 เอาง่ายๆเลย พูดง่ายๆคือซื้อนาฬิกาทราย 65 นาฬิกาทรายในราคา 650 แบตเตอรี่แล้วก็แถมคันนี้ถาวรมาอีกคันหนึ่งด้วย เห็นบางคนได้มาแล้วบอกว่าก็โอเคนะแบบมันเวลาเลี้ยวเนี่ยมันค่อนข้างเลี้ยวเลยเขาเรียกว่าอะไรอะแต่ผมยังไม่มีไงก็เลยไม่สามารถบอกได้ตะกี้พูดถึงเหรียญเข็มกลัดในตำนานที่จะไปแลกเจ้า Unicorn Chariot หรือไม่ก็ Justice หรือว่าก็เจ้า Golden Roadhog เนี่ยซื้อตรงนี้นะครับเนี่ยฮะตัวถอดรหัสในตำนานนะครับเห็นไหมครับว่าถ้าเกิดเป็นผู้เล่น Deluxe เนี่ยมันจะลด 50% เห็นไหมฮะจาก 800 แบตเตอรี่ 20 อัน เหลือ 400 เองนะฮะลดราคาครึ่งหนึ่งเนี่ยก็จะได้ตรงเนี้ย 20 อัน นึกลองคำนวณดูแล้วกันว่าถ้าเกิดต้องใช้ 400 เหรียญเนี่ยต้องซื้อกี่อันนะฮะเป็นเงินเท่าไหร่อย่างนี้ดีกว่านะมาคันต่อไปเลยดีกว่า คันต่อไป Venture เนี่ยคันนี้รู้สึกว่าจะได้มาจากการเปิดไม่ใช่สิได้รับจากการลงชื่อประจำสัปดาห์นะฮะอันนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันต้องลงกี่วันถึงจะได้คันนี้มาใช้เนอะส่วนคันต่อไปอันนี้ Terra Blade Terra Blade เดี๋ยวว่ากัน Duchy Drifter Duchy Drifter คันนี้น่ารักเนอะได้จากขี่โหมด Arcade อันนี้ผมยังไม่เห็นนะมีเห็นมีคนได้แล้ว แต่เห็นเขาบอกว่าได้มาไม่กี่วันเองนะครับ ผมก็ยังไม่ได้ ก็ต้องไปเล่นโหมด Arcade นะอันนี้ผมยังไม่ทราบ ยังต้องไปดูกันใหม่ แต่ก็เป็นรถใหม่แหละเป็นรถใหม่ คันถัดมานะครับก็ Terra Blade นะฮะ Terra Blade เดี๋ยวข้าม Terra Blade แป๊บหนึ่งนะ ขอแปะไว้ก่อน มาดูที่ Vulture นี่ก่อนนะครับ Vulture เนี่ย คันนี้ก็ได้มาจากหีโหมด Arcade เหมือนกับคันตะเกียะเหมือนกันเลย เหมือนกับเจ้า Duchy Drifter นะฮะทีนี้เรามาดูเจ้า Terra Blade แล้วกัน อันนี้ผมเชื่อได้ว่าหลายๆคนได้แล้วนะ เพราะว่ามันมาตั้งแต่ เปิด Season 2 เลยนะครับ เป็นรถแจกฟรี เฮ้ยผมจะพูดว่ารถแจกฟรีก็ไม่ได้หรอก เพราะมันไม่ใช่รถอะ เกมขับรถอะไรวะ ให้มา ขี่ดาบ มันคือดาบนะฮะ Terra Blade ถาวรแจกวิธีการได้รับง่ายๆเลยครับเนี่ย ดูตรงนี้ครับ ล็อกอินรายวันได้ 1 เหรียญนะฮะ1เหรียญ Terra แข่งหลายคนได้อีก 1 เหรียญเนี่ยทำไปเรื่อยๆครับ พอสะสมเจ้าเหรียญ Terra ครบ 25 เหรียญแล้วเนี่ย ก็จะได้ ไอ้ตัวนี้มาถาวร ซึ่งผมสะสมครบแล้วนะครับ วันนี้ครบแล้ว ก็กดรับเลย นี่ฮะ ได้มาแล้วนะครับ Terra Blade ถาวร ก็จัดไปนะฮะ รีบไปสะสมกันให้ครบเนอะมันมีระยะเวลาถึงไหนเนี่ย เดี๋ยวสิ กำหนดการ ถึง วันที่ 30 เดือนกรกฎาคมนะครับ เนี่ยเห็นเขาเขียนอยู่ตรงเนี้ย กำหนดการเนี่ย เดี๋ยวดิ อ่าฮะ เขียนว่า17 เดือน 7 ถึง 30 เดือน 7 เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้รีบไปเอาให้ได้ก่อนเนอะต่อมาเรามาดูนี่กันครับ Cardful อันนี้ก็มาตอน Season 2 เจ้าตัวเนี้ย เนี่ยฮะ เป้ Ancient Blade นะฮะ มันเป็นเป้นะ แต่มันก็คือดาบแหละ มันจะมีอยู่ 2 สี ก็คือสีดำอย่างนี้ แล้วก็สีน้ำเงิน วิธีการได้มันมาก็ทำ quest ครบ 8 วันครับ แต่ละวัน quest ก็จะไม่เหมือนกัน ทำไปให้เรื่อยๆ ครบ 8 วัน ก็จะได้ Ancient Blade ตัวนี้ไปสะพายกันเนอะนะครับ ต่อมา เวอร์ชันใหม่ อันนี้นะครับ ก็จะมีอะไรใหม่บ้างเรามาดูกันหน่อยแล้วกันนะฮะ นี่ไงตะกี้ที่ผมบอกว่า เลเวลบัตรผ่านเห็นไหมครับว่า เนี่ยมันจะมีของใครที่ยังไม่เคยซื้อบัตรผ่านเลยผมแนะนำให้ซื้อนะ เพราะว่ามันจะมีกิจกรรมและมีของให้เราด้วยทั้งรถถาวรเอ่ยหรือทำ quest ท้าทาย อันนี้มันไม่ได้แพงนะครับ ลองดูแล้วกันลองพิจารณาดู นะครับ อันนี้นักล่าค่าหัวเป็นการท้าทายแข่งชิงธงเราสนับสนุนตัวใดตัวหนึ่งก็คือเชียร์นั่นแหละเชียร์ดาโอหรือไม่ก็ดิสนะครับ แล้วคนชนะเนี่ยตัวเนี้ยคนชนะก็จะได้ คาถาอย่างนี้มานะฮะคาถาน่ารักมากคาถาธงนะครับ Atlas ตะกี้พูดไปแล้วเนอะโหมดเกมใหม่อันนี้ก็เป็นไฮไลท์อีกไฮไลท์หนึ่งนั่นก็คือเป็นการแข่งชิงธง เดี๋ยวจะไปบอกว่ามันคืออะไรให้ดูทีหลังนะฮะ ฤดูกาลใหม่ดาบสวรรค์นะครับ นี่ไงที่บอกว่าล็อกอินรางวัลลงชื่อ เห็นไหมครับ ซึ่งยังไม่ได้บอกน่าจะมาวันอันนี้ผมยังไม่เห็นนะฮะแต่ไม่เป็นไรถือว่ามาใหม่มินิเกมหมากล้อมตอนแรกในซีซั่นที่แล้วเนี่ยมันมีอยู่แค่เกมเดียวก็คือ กล้วยบ้าคลั่งใช่ไหมครับอันนี้เป็นหมากล้อมเป็นเกมมาใหม่เนอะเป็นเกมมาใหม่ มินิเกมเนี่ยครับเป็นหมากล้อม วิธีการเล่นผมยังไม่ได้ลองเล่นเกมนี้เลยนะแต่เห็นเขาบอกว่ามันก็จะคล้ายๆกับว่าต้อง แถวแนวดิ่งแนวนอนแนวทะแยงให้ครบ5 เม็ดประมาณนี้เนอะลองเล่นดูแล้วกันนะฮะลองเล่นกันดูนะครับ โอเคส่วนโหมดใหม่ใช่ไหมโหมดใหม่เนี่ย เดี๋ยวขอมาดูตรงนี้ก่อนที่จะไปโหมดใหม่แล้วกันนะฮะ กิจกรรมก็ อันนี้ก็ทั่วไปนะครับ เล่นจัดอันดับเอ่ย อะไรเอ่ยนะครับ แข่งอันนี้เพื่อจะรับตัวถอดตัวรหัสเนี่ย ไอ้เจ้ารหัสของเจ้า Solaris นะฮะ ส่วนตัวถอดรหัสเนี่ยให้ไปเล่นด่าน Up and Down Village นะครับ Up and Down Village อันนี้ชุดนักเรียนผมคิดว่าทุกคนน่าจะได้กันหมดละ ทำตามพวกนี้แข่งหลายคน 3 ครั้งต่อวัน 5 ครั้งต่อวัน อะไรพวกนี้ครับ ก็สะสมแปลงนกกระดาน พอครบ 25 อันก็แลกชุดนักเรียนถาวรไปเลยฮะ อันนี้ก็แจกเหมือนกันนะ เติมน้ำมันประจำวัน อันนี้ทั่วไปนะ เหมือนที่เรารู้กันอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะฮะ โอเค งั้นไปต่อกันที่ บัตรผ่านนะ บัตรผ่านยังไม่มานะ เห็นไหมครับ ไปดูโหมดใหม่กันละกันนะ อันนี้สุดท้ายแล้วเป็นโหมดใหม่นะครับ อยู่ในโหมด Arcade นะ แล้วก็การแข่งขันชิงธงนี่นะครับ ในโหมดนี้หลายๆคนก็ ยังงงๆ เฮ้ยมาเล่นยังไง คือมันจะแบ่งเป็น2ฝั่งสนามก็ไม่ได้ใหญ่มากครับ 2ฝั่งมีอยู่2สนามเองตอนนี้สนามน้ำแข็งกับสนามทุ่งหญ้าใช่ไหมครับ ก็ อ๋อนี่ไงได้มาแล้วเห็นไหมฮะ Dutchy Drifter 3 วัน เมื่อกี้ไม่ทันสังเกตนะครับ ก็คือสะสม 3 วันเองอะ <laughs> ก็คือสะสมเนี่ยฮะจำนวนโจมตี ในการแข่งชิงธงก็คือสะสมกล้องเนี้ยพูดง่ายๆก็คือเล่นชิงธงไปเรื่อยๆ พอตรงนี้ได้ครบก็ได้เจ้า Dutchy Drifter มาใช้ 3 วันเนี่ย ตั้ง 3 วันเนี่ยมันให้โคตรเยอะเลยนะฮะไม่เป็นไรของฟรีก็เอามาก่อนแล้วกันตะกี้ยังพูดไม่จบงั้นมาต่อแล้วกัน มันแบ่งเป็น2ฝั่งก็คือทีมแดงกับทีมน้ำเงิน เราอยู่ทีมไหนเราก็จำทีมตัวเองให้ได้นะครับ จำทีมตัวเองให้ได้ จากนั้นเนี่ยก็ ไปแย่งชิงธงเข้ามา แล้วก็เอากลับทีมตัวเองนะ อย่าทะลึ่งเอากลับไปทีมชาวบ้าน เช่น ถ้าเกิดเราอยู่ทีมน้ำเงิน แล้วเอาธงกลับไปทีมแดงไม่ได้นะ ต้องเอากลับมาบ้านเรานะฮะ ก็ประมาณนี้ ระหว่างนั้นเราก็พยายามยิง ถ้าเกิดศัตรูได้เนี่ย แล้วก็ใช้ไอเทมยิงศัตรูเพื่อแย่งธงกลับมาให้ได้ ประมาณนี้ ชนธงก็หล่น ยิงก็ได้ ชนก็ได้ ประมาณนี้นะฮะ แต่ผมเห็นหลายคนก็ยังงงๆอยู่ว่ามันยังไง ซึ่งไอเทมในโหมด ของเจ้าการแข่งชิงธงเนี่ย ก็จะ ไม่ได้ เหมือนกับ ก็ไม่ใช่ไม่เหมือนนี่ มันมีไอเทมที่แตกต่างจากเล่นโหมดไอเทมทั่วไปด้วยนะ เช่นผีน้อยแคสเปอร์ หรือว่าระเบิดน้ำสีแดงอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ลองเล่นกันดูแล้วกัน นี่ก็คือ โดยรวมของ Season 2 นะครับ ไม่ได้เจอกันนานก็คิดถึงทุกคนนะครับ แต่ตอนนี้ เริ่มกลับมาแล้ว หลังจากนี้ผมกำลังทำเป็น โปรแกรมใหม่นะฮะ เป็นรายการใหม่ซึ่งหลายคนก็ถามเข้ามา เป็นรายการแนะนำเกี่ยวกับการใช้ภาษาอังกฤษละกันเนอะง่ายๆ ไม่ได้มีเนื้อหาอะไรมากมาย แต่สามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะ เช่นการออกเสียง หรือว่าคำที่คนไทยมักใช้ผิด การเน้นหนักเน้นเบาของเสียงแต่ละคำยังไงก็ถ้าเกิดเสร็จแล้วก็ฝากรายการไว้อีกรายการหนึ่งด้วยนะครับสำหรับคนที่เพิ่งได้เข้ามาดู Channel ผมเป็นครั้งแรกนะฮะรบกวนช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน Notification ให้ผมด้วยนะครับให้ผมเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันยังไงนะฮะรบกวนนิดนึงนะครับและยังไงเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคิดถึงทุกคนนะครับสวัสดีครับ